จังหวะในการหาที่ไป gank นะครับ
เอาละปูพรมมาครับ
โอ้ยล่าบอสอ่ะวึงมาแล้วครับจ้าเอโอ้เจอสองหมูไว้ครับปั๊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 บก็ให้ครับหมูพีแตกไหมครับอ้าวแล้วฮะก็เกิดขึ้นมาใหม่ลุกขึ้นมาอีกครั้งนึงแต่แคเบียโดนเก็บแล้วโดนบินใส่หมูพีดูหมูพีหมูพีกำลังจะเอาตัวรอดอยู่จุกมาด้านหลังแล้วโอ้มันจะกลับไม่ทันด้วยครับว้าวแต่ว่าด้านหน้านี่คืออยู่ไม่ได้ครับปรากฏว่ารอดอยู่แค่คนเดียวนอกนั้นตายหมดครับ
อุ้ย อุ้ย
Saving Private หมูพี โอ้โห
มี replay ไหมครับแม่หมูพีว่าเอาตัวรอดไปได้แต่อยากให้ดู step หมูหวานครับ
โอ้โห
โอ้ที่เอาตัวรอดใน fight โดยที่น้องๆไม่มีใครใจดีไปช่วยเขาเลยและอาจจะเอาจบเลยฮะ
โอ้โหแล้วมีเวลาอีก17 วินาทีครับโอ้แล้วด้านหน้าคิวเซบินใส่เลยครับได้ข่าวว่าเก่งเจ๋งครับโอ้โหบินใส่หน้าเข้าไปเหลือแค่ตรงกลางเท่านั้นครับสำหรับตัวของทาวเวอร์แล้วไปแล้วด้วยครับผม7
เฮ้ย
วินาทีบอกเลยว่าเหลือเหลือฮะโอ้โหฮะ